สวัสดีค่ะ วันนี้ครูจะนะคะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องของเซลล์อิเล็กโทรไลต์นะคะเรามาเริ่มเลยนะคะมาทำความรู้จักกันก่อนว่าเซลล์อิเล็กโทรไลต์คืออะไรเนาะมาดูเนาะเซลล์ไฟฟ้าเคมีครูสอนไปแล้วเซลล์มี 2 ประเภทคือเซลล์กัลวานิกกับเซลล์อิเล็กโทรไลต์นะคะวันนี้จะเป็นหัวข้อก็คือเซลล์อิเล็กโทรไลต์เนี่ยการเปลี่ยนแปลงพลังงานมันจะต่างกันนะคะถ้าเกิดเป็นเซลล์วันนี้ที่ครูสอนมันก็คือเซลล์อิเล็กโทรไลต์เนี่ยมันคือการเปลี่ยนแปลงพลังงานอะไรลูกไฟฟ้าค่ะ พลังงานไฟฟ้าให้เกิดปฏิกิริยาเคมี ซึ่งมันจะตรงกันข้ามกับสิ่งที่เราเรียนมาแล้วคือเซลล์กัลวานิก กัลวานิกมันจะเป็นเคมีให้เป็นไฟฟ้า แต่วันนี้ครูจะเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าให้เป็นปฏิกิริยาเคมี ซึ่งเซลล์ประเภทนี้ค่ะนะคะ มันจะมีค่า E 0 เซลล์หรือค่าศักย์ไฟฟ้ามาตรฐานเนี่ยน้อยกว่า0นะคะ ค่ามันเป็นไงคะ ติดลบนะคะ ติดลบพวกนี้ค่ะ เป็นปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นเองไม่ได้ เราต้องให้กระแสไฟฟ้าเข้าไป ต่อมาเรามาดูองค์ประกอบการองค์ประกอบของเซลล์อิเล็กโทรไลต์มันก็จะคล้ายกับเซลล์กัลวานิก ก็มี 2 E ที่ครูสอนไปเลยก็คือขั้ว กับสารละลายอิเล็กโทรไลต์ E ที่ 1 ก็คืออิเล็กโทรด E ที่ 2 ก็คืออิเล็กโทรไลต์นะคะขั้วก็เหมือนเดิมนะคะ ก็มีขั้ว แอโนดกับแคโทดเนาะนะคะขั้วแอโนดเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันค่ะ ส่วนแคโทดที่เคยเรียนมาคือเกิดปฏิกิริยารีดักชันแต่เนื่องจากปฏิกิริยาเซลล์อิเล็กโทรไลต์เนี่ยจะเป็นปฏิกิริยาผันกลับของเซลล์กัลวานิก ดังนั้นขั้วก็จะสลับกันนะคะ ดังนั้นแอโนดก็จะเป็นบวก แคโทดก็จะเป็นลบ ดังนั้นเราต้องดูก่อนว่าตอนนี้ค่ะ เราพูดถึงเซลล์กัลวานิกหรือเซลล์อิเล็กโทรไลต์ถ้าพูดถึงเซลล์อิเล็กโทรไลต์วันนี้แอจะเป็นบวกแคจะเป็นลบ แต่ถ้าเกิดพูดครั้งก่อนที่ครูเคยสอนแอจะเป็นลบแคจะเป็นบวกเนาะแต่การเกิดปฏิกิริยาก็ยังเป็นออกเป็นรีเหมือนเดิมแค่สลับขั้วบวกกับขั้วลบเนาะตรงนี้ให้ดูก่อนว่าโจทย์พูดถึงขั้วอะไรเนาะถ้าเกิดเป็นอิเล็กโทรไลต์วันนี้แอโนดจะต่อกับขั้วบวกแคโทดจะต่อกับขั้วลบของแบตเตอรี่นั่นเองนะคะส่วนถัดมา E ที่ 2 ก็คืออิเล็กโทรไลต์ก็จะเหมือนกับเซลล์กัลวานิกเลยนะคะตรงนี้ก็มีสารประกอบไอออนิกหลอมเหลวหรือจะเป็นสารละลายอิเล็กโทรไลต์พวกสารละลายกรดเบสเกลือพวกนี้ก็จะคล้ายๆกันนะคะต่อมาเนื่องจากเซลล์อิเล็กโทรไลต์เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ต้องให้กระแสไฟฟ้าเข้าไปและเกิดปฏิกิริยาเคมีนะคะหัวข้อต่อมาที่ครูจะพูดก็คืออิเล็กโทรไลซิสนะคะมันก็คือการแยกสารละลายอิเล็กโทรไลต์ด้วยกระแสไฟฟ้า คือต้องให้กระแสไฟฟ้าเข้าไปนั่นเอง จะแบ่งออกเป็น 2 กรณีด้วยกันกรณีที่ 1 จะไม่มีน้ำลูกนะคะเรามาดูแบบที่ 1 ก่อน แบบที่ 1 แยกนะคะด้วยใช้กระแสไฟฟ้าเนี่ยเป็นอิเล็กโทรไลซิสแบบไม่ใช้น้ำก็จะเป็นการแยกสารประกอบไอออนิกแต่ใช้คำว่าหลอมเหลว เมื่อไหร่มีคำว่าหลอมเหลวปุ๊บแสดงว่าไม่ใช้น้ำให้ความร้อนเข้าไปและสารประกอบไอออนิกของเราเนี่ยมันเกิดการหลอมเหลวเนาะส่วนใหญ่นะคะเรามาดูแผนภาพด้านล่าง ส่วนใหญ่แล้วสารประกอบไอออนิกเนี่ยเมื่อเวลาแตกตัวมันก็แตกตัวเป็นไอออนบวกกับไอออนลบนะคะก็ step เดินเลยนะคะไอออนลบวิ่งเข้าหาขั้วบวกไอออนบวกก็วิ่งเข้าหาขั้วลบ ซึ่งขั้วลบของเราคือขั้วแคโทดขั้วบวกก็คือแอโนดนั่นเองนะคะ ฝั่งนี้แอโนดเกิดออกแคโทดเกิดรี อย่างเช่นมาดูรูปด้านล่างนักเรียนเรื่องมานะคะ อันนี้เป็นการแยกอะไร อันนี้ตัวอย่างแยกเกลือโซเดียมคลอไรด์หลอมเหลว เห็นไหมลูกใช้คำว่าหลอมเหลวแสดงว่าทำไมคะ มันไม่มีน้ำนะคะ ไม่ต้องใช้น้ำอันนี้ ไม่ต้องใช้น้ำ เรามาดู ดังนั้นเราก็ดูก่อนว่ามันแตกตัวได้อะไรโซเดียมคลอไรด์ นะคะโซเดียมคลอไรด์ของเราก็แตกตัวเป็นไอออนบวก Na บวกกับ Cl ลบ อันนี้ก็คือไม่มีน้ำใช่ไหม มันก็สามารถวิ่งเข้าไปที่ไหนได้เลย วิ่งเข้าไปที่ขั้วได้เลยนะคะ ไอออนบวกวิ่งเข้าหาขั้วลบ ไอออนลบวิ่งเข้าหาขั้วบวกนะคะจากรูปนี้เราพบว่าอะไรที่ขั้ว อันนี้ก็จะมีขั้วแคโทดเป็นบวกแอโนดเป็นลบ เราพบว่าที่แคโทดเนี่ยนะคะ เกิดแก๊สคลอรีนเกิดขึ้น เห็นไหมมีฟองแก๊สเนาะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งแอโนดเห็นไหมลูก เหมือนมีอะไรมาฉาบอยู่นะคะ มีโลหะโซเดียมมาเกาะอยู่ตรงขั้วแอโนดนั่นเอง อันนี้เป็นกรณีที่1ก็คือทำไมคะ หลอมเหลวจะไม่มีน้ำต่อมา นักเรียนเปิดหน้าต่อมา แล้วในกรณีที่มันมีน้ำล่ะลูกเราไปดูกรณีที่มีน้ำกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกรณีที่มันมีน้ำกันนะ กรณีที่2อิเล็กโทรไลซิสไปที่2ก็คือแยกสารประกอบไอออนิกนะคะ มันจะใช้คำว่าสารละลายสารละลายแสดงว่าจะต้องมีอะไรส่วนใหญ่เราจะใช้น้ำเป็นตัวทำละลายนะคะ แสดงว่าแบบที่2จะต้องมีน้ำเข้าไปเกี่ยวข้องเรามาดูแผนภาพกันนะจะได้เห็นภาพคร่าวๆ ปกติสารละลายสารประกอบไอออนิกเนี่ยมันก็แตกตัวเป็นไอออนลบแล้วก็ไอออนบวกเนาะ step เดิมเลยไอออนลบก็วิ่งเข้าหาขั้วบวกไอออนบวกก็วิ่งเข้าหาขั้วลบ แต่ในกรณีนี้ทำไมโลก เนื่องจากมันมี คำว่าสารละลาย แสดงว่าในระบบเราจะต้องมีอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย มีน้ำด้วย อีตัวที่เป็นน้ำของเราเนี่ยนะคะ มันก็จะวิ่งเข้าไปแข่งแย่งที่ขั้วบวกและลบกัน ถูกไหมลูก ตอนแรกก็คือวิ่งปกติ แต่อันนี้ไม่ได้แล้ว แต่ว่าขั้วเรามีขั้วบวก1ขั้ว ขั้วลบ1ขั้ว ดังนั้นจะมีผู้ชนะแค่1คนนะคะ ดังนั้นเราต้องเปรียบเทียบค่า E ค่ะว่า E ตัวไหนจะชนะเรามาดูตัวอย่างด้านล่างเลย อย่างเช่นการแยกสารละลายตัวนี้นะคะ ด้วยกระแสไฟฟ้า มันก็แตกตัวเป็นไอออนบวกแล้วก็ไอออนลบ ตาม step เลย ไอออนบวกวิ่งเข้าหาขั้วลบ ไอออนลบก็วิ่งเข้าหาขั้วบวกใช่ไหมลูกจากตรงนี้ ขั้วบวกอะไรวิ่งเข้ามา ขั้วบวก ขั้วบวกก็ไอออนลบเห็นไหม ส่วนขั้วลบอะไรวิ่งเข้ามา ไอออนบวกวิ่งเข้ามา แต่ว่าตรงนี้เห็นไหมลูก จากตรงนี้เนี่ย มันมีน้ำอันนี้ step ที่1ไอออนลบวิ่งหาขั้วบวก ไอออนบวกวิ่งเข้าหาขั้วลบ แต่ว่าเนื่องจากมันมีน้ำด้วย น้ำก็ต้องเข้ามาแข่งที่ขั้วด้วยน้ำก็มีสมการของน้ำตรงนี้วิ่งเข้ามา อยู่ที่ขั้ว ดังนั้นผู้ชนะจะมีแค่1คนค่ะ เราจะต้องดูว่าใครจะได้ไปต่อ เรามาดูก่อนนะคะเรามาดูในการดูว่าใครจะได้ไปต่อเราจะเปรียบเทียบค่า E 0ค่ะ ดูจากค่า E 0ตรงนี้นะคะเรามาเทียบกันจำที่ครูสอนได้ไหม E มากอะไรนะที่คือเคยให้จำเรามาทวนนิดนึง E 0มาก E มากจะชอบอะไรคะชอบรับ E 0มีค่าน้อยจะชอบให้ ชอบรับกับชอบให้เนาะ ดังนั้นเลื่อนมาดูตรงนี้ แล้วก็เทียบเลย ขั้วบวก ขั้วบวกเป็นอะไรนะขั้วบวกเป็นแอโนด ขั้วลบเป็นแคโทด ซึ่งแคโทดเกิดรีเกิดรีแอโนดเกิดออก แสดงว่าเกิดออกก็คือชอบลายออกซิเดชันจะให้แสดงว่า E น้อยชนะแสดงว่านักเรียนมาดูตรงนี้อันไหนมีค่า E น้อยกว่ากันเพราะนั้นเราพบว่า E น้อยกว่าก็คือน้ำแสดงว่าอันแรกใครชนะ อันแรกน้ำชนะค่ะตัวนี้ไม่ได้ไปต่อนะแสดงว่าน้ำชนะ ดังนั้นที่ขั้วแอโนดของเราแอโนดเห็นไหมลูกเกิดออกซิเดชันเขาก็เอาสมการน้ำมาเขียนเพราะว่าน้ำชนะ ยกสมการน้ำมา ต่อมาขั้วต่อมาที่ขั้วลบคือแคโทดแคโทดเกิด reduction re ก็คือรับ step รับก็คืออะไร E อะไรชอบรับลูก E มากชอบรับเทียบ2ตัวนี้อันไหนมีค่า E มากกว่ากันนะคะปรากฏว่าเทียบเลย E มากกว่าแสดงว่าน้ำก็ชนะอีกโซเดียมก็แพ้ค่ะตรงนี้ โซเดียมไม่ได้ไปต่อแสดงว่าจาก2อันนี้ที่ขั้วบวกและขั้วลบเนี่ยน้ำเข้าไปที่ขั้วบวกและลบทั้งคู่เลยนะคะหลังจากนั้นเราก็เอามาเขียนข้างล่างต่อต่อมาเมื่อมันชนะใช่ไหมลูกเราก็เอามาเขียนตรงนี้ เราก็มาเขียนเลยแต่ว่าบังเอิญอันนี้ เราก็ยกสมการมาเขียน จำกี้ใช่ไหมน้ำชนะเราก็เอาน้ำมาเขียนค่ะ แต่นักเรียนดูตรงนี้ในกรณีนี้นะคะเราเขียนแบบออกแล้วก็แบบรีอันนี้เขียนแบบ oxidation อันนี้เขียนแบบ reduction ซึ่งน้ำสมการนี้เป็นแบบอะไรอยู่แล้วอิเล็กตรอนอยู่ฝั่งนี้เป็นแบบรีเรายกมันได้เลยแต่น้ำจากสมการข้างบนเนี่ยนะคะ มันเป็นแบบรีแต่เรากำลังเขียนแบบออกนักเรียนก็กลับอะไรคะกลับสมการเห็นไหมลูกค่า e 0เวลาเรากลับสมการค่าบวกมันก็จะกลายเป็นค่าลบเพราะว่าให้เขียนแบบ oxidation แบบ reduction แต่จากที่โจทย์ให้มาทั้ง4สมการข้างบนเป็นแบบอะไรคะ E 0แบบ reduction ที่เราเขียนแบบ ox แบบ re เพราะอะไรลูกบางทีในกรณีโจทย์ของเราต้องการให้เขียนสมการ redox ออกมาดังนั้นสมการ redox มันจะต้องมีทั้ง oxidation และ reduction เมื่อได้ตามนี้แล้วเปลี่ยนเป็น ox เปลี่ยนเป็น re แล้วลูกต่อมาเช็คอิเล็กตรอนว่าเท่ากันไหมปรากฏว่า2สมการนี้สมการที่1และสมการที่2อิเล็กตรอนไม่เท่ากันเรารวมเป็นปฏิกิริยา redox ไม่ได้ถูกไหมลูกเราต้องเอาสมการที่2มาทำอะไรเอาสมการที่2มาคูณ2เข้าไปเอาสมการที่2คูณ2เมื่อเอาสมการที่2คูณ2ค่า e 0เนี่ยไม่มีผลอะไรนะลูกตัวที่มาคูณเมื่อคูณแล้วเราปรากฏว่าได้ อิเล็กตรอนเท่ากันยังสมการ 1 กับ 3 เท่าแล้ว เมื่อเท่าแล้วเราก็ทำการรวมเลยลูกนะคะ เราก็เอา 1 กับ 3 มารวมกันสมการที่ 1 แล้วก็สมการที่ 3 มารวมกัน เวลารวมเป็นปฏิกิริยารีดอกตัดอะไรทิ้ง เราตัดอิเล็กตรอนทิ้ง แล้วก็เอาที่เหลือมารวมกันนะคะ มาเขียนอันนี้2โมเลกุลของน้ำ4ก็กลายเป็น6ถูกไหมลูก อันนี้ที่เหลือก็คืออะไร แก๊สไฮโดรเจน แก๊สออกซิเจน ใช่ไหมลูก แล้วก็มีอะไรอีก ออกซิเจน ไฮโดรเจน แล้วก็อันนี้รวมเป็นโมเลกุลของน้ำ อันนี้คนละฝั่งตัดไปตัดไป ฝั่งนี้ก็เหลือ2โมเลกุลของน้ำ ดังนั้นสมการสุดท้ายที่ได้นะคะ สมการสุทธิของเราก็จะได้ตามนี้ ต่อมาการหาค่า E0 เซลล์เนี่ยนะคะE0 เซลล์ของเรา เวลาหาค่า E0 ครูบอกแล้วว่าหาค่า E0 แบบ reduction นักเรียนจะต้องเอาค่าแบบ reduction มาแทน ตามสูตรที่ครูเคยสอนไปก็คืออะไรลูก E care ลบ E air ถูกไหมE cathode ลบ E anode นะคะเรามาแทนค่าเลย ซึ่ง anode คือตัวไหน E care ลบ E air เอา care ก่อนใช่ไหม care คือเท่าไหร่ลบลบ0ลบ 0.83 ลบด้วย E care ลบ E air anode แต่อันนี้ต้องเป็นเท่าไหร่โลก เราต้องดูค่าที่เป็นแบบ re ถูกป่ะ อันนี้เป็นออก เราก็ย้อนเข้าข้างบน มันก็คือ 1.23 1.23 ดังนั้นค่า E0 ที่ได้เท่าไหร่ช่วยคิดเลขสิกดเครื่องนิดนึง ได้ลบ 2.06 โวลต์ สังเกตว่าถ้าเกิดเป็นเซลล์อิเล็กโทรไลต์ค่าที่ได้มันจะติดอะไรโลก มันจะติดลบ เพราะว่าเป็นปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นเองทำไมคะ ไม่ได้นะคะครูย้ำอีกครั้งหนึ่ง E0 เซลล์ที่ใช้เราต้องใช้ค่า E0 แบบอะไรเท่านั้นเวลาแทนค่า E0 แบบ reduction นะคะ E0 แบบ reduction เรามาดูตัวอย่างหน้าต่อไป ก็จะเป็นการแยกสารละลายโพแทสเซียมไอโอไดด์ด้วยกระแสไฟฟ้านะลูก จากโจทย์พบว่าอะไรคะ จากโจทย์พบว่ามันใช้คำว่าสารละลาย เห็นไหมลูก มันใช้คำว่าสารละลายโพแทสเซียมไอโอไดด์แสดงว่าต้องมีน้ำเข้ามาเกี่ยวข้องเหมือนเดิมค่ะ จะต้องมีผู้ชนะที่ขั้วบวกหรือขั้วลบกี่คน คนเดียวนะคะจากตรงนี้นะเหมือนเดิมค่ะ มันก็แตกตัวนะเป็นไอออนบวก นี่คือสมการไอออนบวก อีกอันนึงเป็นไอออนลบก็คืออันนี้นะคะ แล้วก็มาแข่งแย่งชิงกันนะเหมือนเดิม แล้วก็ดูว่าใครจะชนะ เพราะว่าแต่ละขั้วจะมีแค่ผู้ชนะแค่1คนเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันใครจะเป็นผู้ชนะตรงนี้เดี๋ยวเราเทียบทีละคู่เนาะอันนี้เราใส่ขั้วเรียบร้อยก่อนนะคะ อันนี้เป็นขั้วบวก อันนี้เป็นขั้วลบ ขั้วบวกขั้วลบเนาะอันนี้ เพราะว่าอันนี้ไอออนลบวิ่งเข้าหาขั้วบวก ไอออนบวกวิ่งเข้าหาขั้วลบ แต่ว่ามันมีน้ำเข้ามาแย่งชิงด้วย เราก็ต้องดูว่าใครจะชนะนะคะ เราก็จะดูว่าใครจะเป็นผู้ชนะ เพราะว่ามันมีน้ำด้วย มีน้ำตรงนี้ใช่ไหมลูกเรามาดูกัน ดังนั้นขั้วบวกของเราคืออะไรนะขั้วบวกจะเป็นขั้วแอโนดเขียนรายละเอียดนิดนึงแอโนดเกิดออก ฝั่งนี้แคโทด แคโทดเกิดรี เราก็มาเทียบค่า E เลยค่ะว่าฝั่งไหนชนะ เรามาดูที่ขั้วแคโทดก่อนนะคะ ที่แคโทดคือตรงนี้แคโทดของเรามีไอออน2ตัว ดังนั้นแคโทดเกิดปฏิกิริยารีดักชันนะคะรีดักชันก็คือปฏิกิริยาที่มีการรับอิเล็กตรอน ดังนั้น E มากชอบรับ ดังนั้นสมการที่ 1 อันไหนมีค่ามากกว่ากัน เราพบว่าน้ำชนะ แสดงว่าอันแรกแพ้ไปไม่ได้ไปต่อตกรอบ อันนี้เข้ารอบ ตัวต่อมาที่ขั้วแอโนด แอโนดเป็นปฏิกิริยาออกซิเดชัน ออกซิเดชันคือให้ต้องมีค่า E น้อย อันไหนมีค่า E น้อยกว่ากันแต่ปรากฏว่าอันนี้น้ำแพ้ลูกน้ำแพ้นะคะ ไอโอดีนได้ไปต่อ นักเรียนก็มาเขียนต่อนะคะ ที่ขั้วแคโทดกับแอโนด แต่อันนี้ต้องเขียนแบบออกแบบรีเพราะว่าเราจะต้องหาปฏิกิริยารวมหรือว่าตรงนี้ค่ะโจทย์ต้องการให้เราหาปฏิกิริยารีดอกนักเรียนก็ต้องดูโจทย์ก่อนว่าโจทย์ให้หารีดอกไหมนะแต่อันนี้ถ้าเกิดโจทย์ให้หารีดอกนักเรียนก็ต้องเอามากลับอันไหนที่เป็นรีก็ต้องกลับให้เป็นออกเพราะว่าจะได้รวมเป็นรีดอกได้เนาะ มาดูตรงนี้ก่อนแคโทดนะคะแคโทดเป็นแบบรีอยู่แล้วแคโทดน้ำชนะใช่ไหมลูกแคโทดน้ำชนะนักเรียนก็ยกตรงนี้ลงมาเขียนเลยโจทย์เขียนให้บางส่วนแล้วตรงนี้เอาที่เหลือมาเขียน ที่เหลือมาเขียนก็เป็นH2 บวก2 OH ลบ อันนี้เป็นสมการเดิมเราไม่ได้กลับอะไรสมการนะคะ ต่อมาส่วนแอโนดตรงนี้แอโนดเป็นออกแต่โจทย์ให้มาเป็นรีรู้ได้ไงเป็นรีครูเคยสอนแล้วอิเล็กตรอนอยู่ฝั่งนี้จะเป็นรีเห็นไหมลูกจากสมการอิเล็กตรอนเป็นแบบอะไรมาเลยเป็นแบบรีหมดเลยแต่ว่าเราจะเขียนออกเราก็กลับสมการนะคะ ก็คือเอาสมการเดิมมากลับไม่มีอะไรมากมายค่ะเอาฝั่งนี้ฝั่งนี้เอาซ้ายไปขวาขวาไปซ้าย ตรงนี้เราก็เอา I 2อยู่ฝั่งนี้ค่ะI 2เขียนไปเลยบวก2อิเล็กตรอนลบต่อมาเราจะรวมเป็นรีดอกแล้วในการรวมเป็นรีดอกเราเช็คก่อนว่าอิเล็กตรอนเท่ากันไหมปรากฏว่า2สมการนี้อิเล็กตรอนมันเท่ากันแล้วไม่มีปัญหาถูกไหมลูกเราก็เลยตัดอิเล็กตรอนค่ะ ตัดอิเล็กตรอนทิ้งไปแล้วก็รวมสมการ ฝั่งนี้ก็จะได้เป็นอะไรแก๊สไฮโดรเจนI 2บวก2 OH ลบ ได้แล้ว ต่อมาหาค่า E 0เซลล์การหาค่า E 0เซลล์อย่าลืมว่าเราหาค่า E 0แบบอะไรลูก E 0ค่า E 0ที่ใช้ต้องใช้แบบ reduction เท่านั้นนะคะ เพราะนั้น reduction เนี่ยนักเรียนก็เอาจากตรงนี้มาคิดได้เลย E 0ตัวที่ 1 E 0ตัวที่ 2 อย่าลืมว่าตามสูตรเราอะไรลบกันนะ E แคลบ E air ถูกไหมลูกแคโทดก่อนแคโทดก็คือเท่าไหร่ลบ 0.83 เขียนไปเลยลบ 0.83 ลบด้วย 0.54 เพราะนั้นคำตอบท้ายได้อะไรลูกลบ 1.37 โวลต์สังเกตไหมว่าค่าที่ได้มันจะติดอะไรเอ่ยติดลบแสดงว่าปฏิกิริยานี้เกิดขึ้นเองได้ไหมคะไม่ได้ดังนั้นถามต่อเขามีการถามต่อว่าที่ขั้วบวกขั้วลบนั้นเกิดอะไรเรามาดูที่ขั้วลบก่อนขั้วลบคือตรงนี้ปรากฏว่า เกิดแก๊สไฮโดรเจนนะคะอันนี้ถ้าเกิดเขาถามเกิดแก๊สไฮโดรเจนแต่ว่าตรงนี้ไม่ต้องการไฮโดรเจนเขาถามเป็นเอเควียคือเกิดไฮดรอกไซด์ เกิดไฮดรอกไซด์เมื่อหยดฟีนอฟเนาะไฮดรอกไซด์บ่งบอกความเป็นเบสถูกไหมลูกเราเรียนกรดเบสมาแล้วเมื่อหยดฟีนอฟลงไปนะคะเราจะเห็นเป็นสีอะไรเอ่ยเป็นสีชมพูต่อมาที่ขั้วบวกเกิดอะไรขั้วบวกก็มีอะไรคะ มีไอโอดีนเกิดขึ้นนะคะสารละลายในโพแทสเซียมไอโอไดด์เนี่ยนะคะได้สารละลายสีอะไรปกติไอโอดีนจะเป็นสารละลาย สีน้ำตาลนั่นเองนะคะเป็นสารละลายสีน้ำตาลจบแล้วตัวอย่างคร่าวอันนี้ในกรณีที่นะคะแยกในรูปของสารละลายที่มีน้ำไม่แย่งชิงนะคะอันนี้ก็จะมีการพิจารณาน้ำด้วยว่าใครจะชนะวิธีการดูก็ดูค่าที่ครูจำ E มากชอบรับ E น้อยชอบให้แต่ตรงเนี้ยจากโจทย์ที่ให้มาค่า E เห็นไหมลูกอิเล็กตรอนอยู่ฝั่งไหนหมดเลยอิเล็กตรอนอยู่ซ้ายหมดเลยซึ่งเป็นปฏิกิริยาแบบ reduction แต่ในข้อสอบที่ครูให้มาครูอาจจะให้แบบออกก็ได้แบบรีก็ได้แต่เวลาคิดค่า E 0เซลล์นักเรียนอย่าลืมว่าเราจะต้องคิดค่า E 0แบบอะไรเท่านั้นแบบ reduction เท่านั้นและในตัวโจทย์ตรงนี้ที่ครูให้ดูก็คือมันง่ายเนื่องจากครูจับเป็นเซตไว้ให้แล้วนักเรียนก็เทียบ E มาก E น้อยได้เลยแต่ในข้อสอบครูเนี่ยครูไม่ได้บอก E มาก E น้อยให้แบบนี้นะคะ ไม่ได้จับคู่ให้ครูก็จะมีสมการมาให้เลยนักเรียนต้องจับเองนะคะดังนั้นเนี่ยในกรณีที่เป็นหลอมเหลวไม่มีปัญหาเพราะไอออนบวกวิ่งเข้าหาขั้วลบไอออนลบวิ่งเข้าหาขั้วบวกเพราะว่ามันไม่มีน้ำถูกไหมลูกแต่ในกรณีที่มันเป็นสารละลายมันมีน้ำเนี่ยแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าสมการไหนจะวิ่งเข้าหาขั้วแคโทดสมการไหนจะวิ่งเข้าขั้ว แอโนดเนาะมาดูหลักตรงนี้ค่ะสมการที่ควรจำด้านล่างนี้ดอกจันไว้เลยเนาะเวลาทำข้อสอบจะได้ทำได้สมการที่ควรจดจำนะคะในการแย่งชิงที่ขั้วนะคะเป็นน้ำก็จะมี2สมการด้วยกันอันนี้คือสมการที่1ค่ะ อันนี้คือสมการที่2หลักการจำง่ายๆนะคะ เราก็ดูค่ะมันก็จะมีอันนี้โปรตอนมีกับไฮดรอกไซด์ถ้าเกิดมีประจุบวกก็ นะคะ ขั้วบวกประจุบวกวิ่งเข้าหาขั้วบวกบวกเหมือนกัน เนาะหลักการจำของครูง่ายๆเนาะจะได้ไม่สับสนจะได้จำเหมือนกันบวกก็คือบวกลบก็คือลบแล้วก็มาจำต่อเอ๊ะบวกคือขั้วอะไรนะบวกก็คือแอโนดนะคะลบมันก็คือแคโทด อันนี้ค่ะแสดงว่าสมการน้ำที่1ก็คือจะไปแย่งกับตัวอื่นที่ขั้วอะไรแอโนดสมการน้ำที่2ก็จะไปแย่งชิงกันขั้วแคโทดเนาะอันนี้คือหลักการจำเฉยๆนะลูกเนาะถ้าเกิดเห็นเป็นบวกแสดงว่าเอ๊ะต้องไปแย่งตรงนี้ที่บวกก็คือแอโนดอันนี้เป็นลบก็ต้องไปแย่งที่ลบก็คือเป็นแคโทดแบบนี้เนาะสองสมการนี้ถ้าเกิดในข้อสอบครูไม่ได้บอกมาให้ว่าแย่งชิงที่ไหนนี่ต้องจำเองนะคะหลักการจำแจ้งแล้วประมาณนี้เนาะถ้าเกิดบวกอันนี้ก็บวกเหมือนกันไปที่ขั้วบวกอันนี้ลบอันนี้ก็ไปที่ขั้วลบค่ะเรามาดูตัวอย่างหน้าต่อไปเลยเรามาดูตัวอย่างหน้าต่อไปกัน ไปดูตัวอย่างหน้าต่อไปนะคะ ตรงนี้หลักการจำไปแล้วเนาะเปิดหน้าตรงนี้เลยเห็นไหมอย่างเงี้ยค่ะครูก็จะไม่ได้บอกว่าให้ว่าอะไรคู่อะไรนักเรียนต้องจับคู่เองอย่างเมื่อกี้คุณหลักการจำเราไปดูน้ำก่อนในกรณีที่โจทย์ใช้คำว่าสารละลาย ถูกไหมลูกสมมติโจทย์ใช้คำว่าสารละลาย เราจะได้ไม่งง เราจะได้ไม่งงกัน เพราะฉะนั้นเราดูตัวที่เป็นน้ำก่อนจะรู้ว่าอะไรวิ่งเข้าหาขั้วอะไร อันนี้อันที่หนึ่ง อันนี้อันที่สอง ใช่ไหมลูก หลักการครูบอกแล้วให้ดูว่ามีไอออนอะไรอันนี้เป็นลบอันนี้เป็นบวกแสดงว่าอันนี้ก็วิ่งเข้าหาขั้วบวกอันนี้วิ่งเข้าหาขั้วลบขั้วบวกก็คือแอร์อะไรนะแอโนด ขั้วลบก็คือแคอะไรลูกแคโทดเนี่ยเวลาจะทำข้อสอบปุ๊บโรงเรียนเจอหาไว้ก่อนเลยเพราะไอออนตัวอื่นมันก็บ่งชัดอยู่แล้วว่าคือธาตุอะไรโซเดียมแมกนีเซียมซิงค์อะไรพวกนี้แต่อันนี้เราไม่รู้ไงว่าอันไหนไปแย่งชิงที่ขั้วแอโนดหรือแคโทดเสร็จแล้วค่อยมาเปรียบเทียบค่า E0 กันว่าจะจับคู่ไหนอะไรประมาณนี้เนาะมาดูตัวอย่างเลยนะคะตัวอย่างแรกในกรณีที่เอาอะไรก่อนดีเอาสารละลายก่อนแล้วกัน มาดูตัวอย่างนี้นะคะ การแยกสารละลายโซเดียมไอโอไดด์ด้วยกระแสไฟฟ้าถูกไหมลูกมีคำว่าสารละลายแสดงว่าต้องมีอะไรเข้ามาแย่งชิงลูกมีน้ำค่ะเรามาลองเลยดูข้อแรกดูตามเลยนะคะเพราะนั้น NaI แตกตัวสามกรอบอันนี้ Na บวกแล้วก็อีกอันเป็น I ลบก็ step เดิมค่ะไอออนบวกวิ่งเข้าหาขั้วลบไอออนลบวิ่งเข้าหาขั้วอะไรลูกขั้วบวกแล้วก็วิ่งไปเลย แสดงว่า โซเดียมไอออนเป็นบวกวิ่งเข้าหาขั้วลบไอโอไดด์ไอออนวิ่งเข้าหาขั้วบวกแต่อย่าลืมว่า ตรงนี้มีใครเข้ามาแข่งแย่งกับมันด้วยมีน้ำด้วยเนื่องจากสารละลายเราก็ต้องดูว่าใครจะเป็นผู้ชนะจะมีแค่หนึ่งเดียวเพราะว่า ผู้เข้ารอบมีแค่หนึ่งแต่ว่าผู้ท้าชิงมีสองคนเราก็ไปเทียบเลยนะไปดูแคโทดก่อน แคโทดเทียบกับอะไรโซเดียม ไอออนเทียบกับตัวนี้ จับคู่ค่ะ จับคู่หลักการเหมือนเดิม E มาก E น้อยจับคู่กับน้ำ น้ำคือขั้วแคโทดแคโทดคือตัวไหนแคโทดคือตัวนี้ เรามาเทียบตัวนี้ก่อนนะคะแสดงว่าอันนี้ลูกคู่แรก แคโทดเกิดปฏิกิริยาอะไร แคโทดเกิดปฏิกิริยา reduction ถูกไหมลูกอันนี้เกิดรี E อะไรชนะอันนี้ต้องหาค่า E มากชนะ อันไหนมีค่า E มากกว่ากัน ปรากฏว่า E มากก็คืออะไรโมเลกุลอะไรชนะน้ำชนะค่ะน้ำเข้ารอบมีค่ามากกว่านักเรียนก็เอาสมการนี้มาเขียนเลยเนาะอันนี้เกิดรีอันนี้เป็นปฏิกิริยาแบบรีอยู่แล้วนักเรียนก็เอามาเขียนเลยค่ะ เราเขียนสมการนี้ได้แล้วน้ำชนะได้ผู้เข้ารอบหมายเลขนี้มาแล้วนะคะที่ขั้วแคโทดเราก็เขียนสมการลงไปเลย เนื่องจากสมการที่ให้มาแบบรีอยู่แล้วนักเรียนไม่ต้องกลับสมการอะไรเขียนปกติได้เลย ไปแล้วขั้วแคโทดเป็นผู้เข้ารอบแล้วนะคะ น้ำชนะ Na แพ้ตกรอบไป อันที่2ค่ะ ไปดูที่แอโนดต่อ คู่ต่อไป เราก็จับคู่ใหม่อย่างเงี้ยลูก ตัวต่อไปก็คืออะไร ไอโอไดออน อยู่ไหน ตรงนี้ อันนี้จับคู่กับใคร แอโนด ไปจับคู่กับแอโนดกัน แอโนดคืออันไหน แอโนดก็คืออันนี้ ลบอันนี้ก่อน แอโนด แอโนดก็คือตัวล่างตัวนี้ จับคู่กันเลย จับคู่กันตรงนี้เห็นไหมลูก ดังนั้นเหมือนเดิม แสดงว่าแอโนดเป็นปฏิกิริยาออก ออกคือเป็นปฏิกิริยาที่ให้ เพราะนั้น E อะไรชอบให้ E น้อยค่ะ E น้อยชอบให้ ดังนั้น E ไหนน้อยกว่ากัน อ้าว แต่รอบนี้น้ำแพ้นะ เพราะว่าไอโอดีนเป็นไงคะ มีค่า E น้อยกว่า แสดงว่าเข้ารอบคือไอโอดีนเข้ารอบ แต่ว่าไอโอดีนตรงนี้เขียนแบบรี แต่ว่าตรงนี้เราต้องเขียนแบบออก เราก็กลับอะไรคะ กลับสมการให้มันนะ เราก็เขียนเลยกับสมการ ก็เอา 2i ลบขึ้นก่อน I 2บวก2อิเล็กตรอนลบ ได้แล้ว ถูกไหมลูก ปฏิกิริยารวม โจทย์ให้หาปฏิกิริยารีดอกต่อ โจทย์อยากรู้ว่าปฏิกิริยารีดอกของเราเนี่ยนะคะ หน้าตาเป็นอย่างไร เวลารวมรีดอกอย่าลืมครูบอกให้เช็คอะไรนะ ดูว่าอิเล็กตรอนเท่ากันยัง เท่ากันแล้ว เท่าแล้วไม่ต้องหาอะไรมาคูณตัดทิ้ง แล้วก็รวมเป็นปฏิกิริยารีดอกได้เลย เราก็เขียนปฏิกิริยารีดอก ที่เกิดขึ้น ก็เอาฝั่งสารตั้งต้นมารวมกัน ผลิตภัณฑ์ที่ได้ ได้แล้ว ต่อมาหาค่า E0 หาค่า E0 เซลล์ก็เอา E care ลบ E air ถูกไหมลูก แต่อย่าลืมทุกครั้งที่ครูแจ้ง เวลาเราหาค่า E0 เราหาค่า E0 โดยใช้ค่า E0 แบบอะไรเท่านั้น reduction เท่านั้น แต่อันนี้กับเวลากลับสมการเนาะ มันเป็นการหาค่า E0 มี2แบบ แต่อันเนี้ยครูสอนแบบใช้สูตรเลยนะคะ E care ลบ E air ได้เลย ซึ่งแคโทด แคโทดก็คือลายน้ำ แคโทดก็คืออันนี้เป็นแบบรีอยู่แล้ว ก็เขียนเลยลบ 0.83 ลบด้วยเท่าไหร่ อีกอันนึงก็คือ I อันนี้ 0.54 ก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่ลูก ได้ลบ 1.37 โวลต์ สังเกตค่าที่ได้จะติดอะไร ติดลบ เพราะว่ามันเกิดขึ้นเองไม่ได้นะ อันนี้ตัวอย่างแบบที่1ก็คือเป็นปฏิกิริยาที่ทำไมโลก ใช้คำภาษาละลายมีน้ำเข้ามาแย่งชิง ต่อมาเรามาดูเปิดหน้าต่อไป เรามาดูตัวอย่างในกรณีที่มันเป็นหลอมเหลวบ้าง มาดูข้อที่6กัน เห็นไหมลูก ดูจากโจทย์ใช้คำว่าหลอมเหลว อันนี้ง่าย อันนี้ไม่มีตัวแย่งชิงค่ะ ยังไงฉันก็เข้ารอบ เพราะว่าฉันมีหนึ่งเดียว ไอออนบวกวิ่งเข้าหาขั้วลบ ไอออนลบก็วิ่งเข้าหาขั้วบวกนะคะ อันนี้เน้นแค่เขียนสมการแตกตัวให้เป็น แตกตัว Cu 2บวก บวกกับ Br ลบ เห็นปะเราก็ได้ ยังไงฉันก็เข้ารอบอยู่แล้ว หนูก็วิ่งเข้าหาที่ขั้วบวกขั้วลบได้เลย อันนี้ก็แบบที่2จะง่าย ถูกไหมลูกดังนั้นไอออนบวกก็วิ่งเข้าหาขั้วลบ Cu 2บวกวิ่งเข้าหาขั้วนี้ Br ลบ Br ลบ ก็วิ่งเข้าหาขั้วบวก แล้วเราก็เขียนสมการ อันเนี้ยในกรณีถ้าเกิดโจทย์ไม่มีมาให้นักเรียนก็เขียนสมการปกติ แคก็คืออิเล็กตรอนฝั่งนี้ แอร์ก็คือบวกอิเล็กตรอนฝั่งนี้นะคะ ดูว่าเป็นปฏิกิริยาอะไร แต่เมื่อเนี้ยในโจทย์มีให้ เราก็ไปดูนะคะ copper อันไหนเอ่ย copper คืออันนี้ยกอันนี้ไปเขียน อีกอัน Br Br นี่ก็ยกอันนี้ไปเขียน copper ยกอันนี้ไปเขียน Br ยกอันนี้ไปเขียนนะคะ แต่ว่าดูว่าเขียนแบบออกหรือแบบรี ถ้าเกิดเป็นแบบรี เพราะว่าโจทย์ให้แบบรีอยู่แล้วไม่ต้องกลับ แต่ถ้าเกิดโจทย์ให้ออกเนาะ เมื่อกี้ออกที่ได้คืออะไร ออกก็คือตัว B Br ตรงนี้เนี่ยก็กลับสมการ เราก็ยกมาเขียนเลย อันแรกก่อน copper เป็นแบบรีอยู่แล้วก็คือ เขียนตามที่ตรงนู้นได้เลย อย่าลืมว่าหลอมเหลวสถานะต้องเป็นตัว L นะลูก บวก2อิเล็กตรอนลบ กลายเป็น Cu ส่วนอันนี้รีใช่ไหมรีไปแล้วต่อมาออกก็คือให้ อย่าลืมว่าหลอมเหลวก็ต้องเป็นตัว L สถานะจะเป็นตัว L และรวมเป็นปฏิกิริยาอะไรเอ่ยรีดอกเหมือนเดิม อิเล็กตรอนเท่ากันอยู่แล้วไม่มีปัญหาชิวๆเลยลูกตัดทิ้งแล้วก็รวมปฏิกิริยารวมที่เกิดขึ้นค่ะเรามาดูปฏิกิริยารวมกันก็เป็น Cu 2บวก บวก 2 Br ลบฝั่งนี้ได้เป็น Cu บวก Br 2แบบหลอมเหลวจะง่ายเพราะว่าไม่มีน้ำมาแย่งชิงถูกไหมลูกเราก็เข้าที่ขั้วได้เลยต่อมาเราหาค่า E 0ค่ะ E อะไรนะ E อะไรเอ่ยจะจบอยู่แล้ว E แคลบ E air เราเอาค่าตรงนี้มาลบกันนะว่าอะไรแคโทดแอโนดเราก็แทนค่าเลยค่ะ แทนค่าเลยเพราะว่าอย่าลืมว่าค่า E 0ต้องใช้แบบ reduction เท่านั้นก็เป็น 0.34 ลบด้วย 1.08 คำตอบที่ได้ก็คือลบ 0.74 โวลต์นั่นเองสังเกตว่าค่าที่ได้จะเป็นค่าที่ติดอะไรเอ่ยติดลบเพราะว่าเป็นปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นเองไม่ได้นะคะก็ประมาณนี้นะคะไปทบทวนโอเคค่ะเรื่องเซลล์อิเล็กโทรไลต์ก็จบประมาณนี้นะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ